อย่าตั้งอยู่ในความประมาท ให้สร้างบุญกุศลเข้าสู่จิตใจเอาไว้ ถ้าเมื่อเรามีบุญกุศลในจิตใจแล้ว บุญกุศลนั้นจะเป็นผู้พานำเราไปสู่ความสุข แต่เรามีบาปนะ ถ้าเราทำแต่บาป บาปมันไม่เอื้ออำนวย นี่มีแต่พาชักตกนรกหลุมไหนลึกๆ นะ ถ้าทำบาปหนักนะ ถ้าทำบาปเบาขึ้นมาเลยก็มาเป็นเปรต มาเป็นสัตว์เดรัจฉาน มาเป็นคนบ้าใบ้หูหนวกตาบอด เป็นได้ทั้งนั้น อันนี้คือบาปอกุศลเป็นเพื่อนสอง นำดวงจิตใจของพวกเราไปเกิดในภพภูมิต่างๆ เพราะนั้นให้พวกเราท่านทั้งหลาย ให้ประกอบคุณงามความดี สร้างบุญกุศลให้เป็นเพื่อนสองของเรา อย่าตั้งอยู่ในความประมาท หากินเป็นวัน อยู่เป็นวันๆ แล้วก็หาเงินคำทรัพย์สมบัติ ใครได้เงินมากก็แปลว่าผู้นั้นฉลาด ยกยอปอปั้นกัน เชิดชูบูชากัน เป็นหน้าเป็นตาในชุมชนสังคม แต่ถ้าว่าคนนั้นหาแต่เงินอย่างเดียว ไม่ได้หาคุณงามความดี ไม่ได้เสาะแสวงหาบุญเข้าสู่จิตใจแล้ว หลักของพุทธศาสนาไม่ได้ยกย่องนะ ถึงจะรวยก็รวยไปเถอะ รวยก็เงินทั้งหลายทั้งปวงนะ ส่งร่างกายของเราเข้าไปโรงพยาบาลเท่านั้นเอง ให้หมอดูแลรักษา ห้องดีที่สุด ยาดีที่สุด หมอดีที่สุด เนี่ยนะ เงินเนี่ยส่งถึงโรงพยาบาล ไม่เกินนั้นตาย จากนั้นญาติพี่น้องทีนี้ ลูกของข้าดี หลานของข้าดี สามีภรรยาของข้าดีที่สุด ญาติพี่น้องที่ว่าดีที่สุดนั้นก็ส่งถึงเมรุ พอวางดอกไม้เสร็จแล้วก็หันหลังออกมา ไม่มีใครจะไปเป็นเพื่อนอีกละทีนี้ นี่แหละ คราวนั้นแหละ อัตตาหิ อัตตโน นาโถ ละบัดนี้ <laughs> ตนแลเป็นที่พึ่งของตน โกหิ นาโถ ปโร สิยา คนอื่นใครเลยจะเป็นที่พึ่งเราได้ นอกจากตัวของเรา นอกจากใจของเรา ใจของเรานั่นน่ะที่ได้สั่งสมบุญกุศลเอาไว้